สุดอึ้ง เมื่อทีมขุดเจาะเหมืองในประเทศบราซิลบังเอิญขุดพบหินยักษ์ประหลาดก้อนหนึ่ง ว่ากันว่าการค้นพบครั้งนี้ไม่ใช่การค้นพบหินธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการค้นพบอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เพราะนี่คืออเมทิสต์ยักษ์แห่งบราซิล ราชินีสีม่วงที่ก้อนใหญ่ที่สุดในโลก อเมทิสต์เป็นแร่ควอตซ์ชนิดหนึ่งที่มีสีม่วงสวยงามเกิดจากการตกผลึกของแร่ควอตซ์ภายในโพรงหินภูเขาไฟ โดยสีม่วงของมันมาจากธาตุกัมมันตรังสีในดินช่วยเปลี่ยนสีควอตซ์ให้กลายเป็นสีม่วง และใช้เวลานานหลายร้อยล้านปีในการก่อตัวขึ้น หากพูดถึงประเทศที่เต็มไปด้วยอัญมณีสวยงาม บราซิลต้องติดอันดับต้นๆของโลกแน่นอน โดยเฉพาะอเมทิสต์ที่มีสีม่วงสุดลึกลับดึงดูดใจใครต่อใครมาหลายศตวรรษ ย้อนกลับไปในปี 2020 ในรัฐริโอกรันดีโดซูล ซึ่งเป็นแหล่งอเมทิสต์ที่สำคัญของโลก เมื่อทีมสำรวจกำลังทำการขุดเจาะตามปกติเหมือนทุกวัน แต่แล้วพวกเขาก็เจอก้อนหินยักษ์ปริศนาที่ซ่อนอยู่ใต้ดินลึกหลายเมตร ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นแค่หินปกติ แต่พอขุดลึกลงไปเรื่อยๆ แสงสีม่วงจากผลึกที่ด้านล่าง ก็เปล่งประกายออกมาราวกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานับล้านปี ถ้าถามว่ามันใหญ่แค่ไหน บอกเลยว่าใหญ่บิ๊กเบิ้มจนต้องใช้เครื่องจักรหนักในการขุด เพราะอเมทิสต์ก้อนนี้มีความสูงประมาณ 3 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 2.5 ตันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดที่เคยพบเลยก็ว่าได้ นักธรณีวิทยาคาดว่าอเมทิสต์ก้อนนี้อาจมีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 350 ล้านบาท หลังจากการค้นพบอเมทิสต์ก้อนนี้ถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา เพื่อให้คนทั่วโลกได้ชมความมหัศจรรย์และความงดงามของธรรมชาติ